สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงทริปนำทางชีวิตนะคะ วันนี้รายการนะคะก็มีแขกรับเชิญนะคะ เดี๋ยวนี้จะให้แขกรับเชิญเนี่ยแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ว่าชื่ออะไรนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแชมป์นะครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวนี้จะดูดวงชะตาพื้นฐานของพี่แชมป์ทั้งหมดนะคะ ว่าช่วงนี้ดวงชะตาพื้นฐานจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้พี่แชมป์จับขึ้นมา10ใบค่ะ
ครับ ครับ
1 2 3 4 5 6
เจ็ด
7 8 9 10โอเคเราจะเปิดทีละใบ ก็ตอนนี้10ก็คือนิดเปิด10ขึ้นมา10ใบไพ่มันบอกว่าเหมือนพี่แชมป์ มีเรื่องของอะไรบางอย่างที่แบบว่าเหมือนจริงๆเหมือนมีอะไรบางเหมือนได้อะไรมาบางอย่างแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรายังไม่พอใจ กับสิ่งนั้นอะ ยังไม่พอใจว่าเอ้ยคือเรายังไม่โอเคแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคอะเราเหมือนกับเบื่อหน่ายอะนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนช่วงนี้เหมือนจะต้องเขาเรียกว่า มันเหมือนเราต้องเข้าไป จัดการกับปัญหาตรงนั้นนะที่เรารู้สึกว่าเราไม่พอใจแต่นี่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะเรื่องนี้แต่ว่าเหมือนกับเราเป็นช่วงที่เบื่อหน่ายแล้วไม่โอเคแล้วเรากำลังเข้าไปจัดการกับเรื่องนี้อยู่ แล้วก็ เหมือนที่ผ่านมานี่ก็คือเหมือนเราได้เหมือนกำลังเหมือนที่ผ่านมานะคะไพ่บอกว่า พี่แชมป์ก็คือเหมือนได้เริ่มศึกษาหรืออะไรสักอย่างงานใหม่ๆอ่ะนี่ไม่รู้แต่มันเป็นงานที่เกี่ยวกับบันเทิง เหมือนเป็นโปรเจกต์อะไรสักอย่างไม่รู้แล้วก็คือเริ่มมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วได้เริ่มแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษาใหม่แต่ว่ามันเป็นงานที่ดีซึ่งมันเกี่ยวข้องกับบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ ในอนาคตอันใกล้มันจะมีปัญหาบางอย่างที่มันจะเป็นบทสรุป เกิดขึ้นโดยผู้ชายคนหนึ่งที่ ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่แบบว่าเขาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเป็นคนที่ว่าตรงไปตรงมาแล้วก็คือถ้าบอกว่าเป็นเจ้านายไม่เป็นคนที่แบบว่าเฮียบเฮียบอะ
อ๋อ
แล้วเขากำลังเหมือนเป็นการพิพากษาที่บอกไปถูกไพ่ judgment มันคือการพิพากษาว่าสิ่งที่เราทำมา แล้วมันเกี่ยวข้องกับใบนี้ด้วยอะค่ะคือ ใบนี้มาถึงการทะเลาะหรือการแข่งขันกับคนรอบข้าง หรืออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งพอมารวมกัน3ใบนี้ในอนาคตน่ะมันจะมีเรื่องหนึ่งที่เกิดจากอะไรเกี่ยวกับ
อืม
การแข่งขันหรือการทะเลาะหรือว่านี่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานหรือกับใครแต่ว่ามันจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาตัดสินเรื่องนี้ด้วย ผลจากการที่เกิดขึ้น
ครับ
ถามว่าจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ว่าเขาบอกว่าถ้าสิ่งที่เราทำมาในอดีตเราทำดี เดี๋ยวผลมันจะออกมาดีเองหรือว่าเราเป็นคนที่ว่าเอ้ยเราตั้งใจทำงานเราทำดีอยู่แล้วแต่ว่ามันมีปัญหาที่เราต้องทะเลาะกับคนอื่น
ครับ
มันจะมีคนหนึ่งที่มาพิพากษาว่าสุดท้ายคุณจะได้อะไรสมมติถ้าพี่แชมป์บอกว่าทำงานดีอยู่แล้วแล้วมีปัญหากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงเดี๋ยวมันจะได้ออกมาดีมันจะมีบทสรุปของมัน
อ๋อ
แล้วก็เหมือน ปัญหาจากรอบข้างคนรอบข้างทำให้เราต้องเหมือนกับว่าเราไม่สามารถพึ่งพาใครได้เลย
อืมก็คือ
เหมือนกับ ต้องสู้เองคนเดียวทำเองคนเดียวคือเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจเองคนเดียวไม่สามารถปรึกษาใครได้
ต้องสู้เอง
ด้วยความที่ว่านิสัยของเราเป็นคนที่ชอบให้คนอื่นนะคะคือแบบว่าคือมีอะไรก็ช่วยเหลือไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าเหมือนความเป็นแม่นี่บอกไม่ถูกคือแบบว่าปัญหาจากการที่เราเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ยทำให้เราอาจจะเป็นคนที่เกิดปัญหาเอง เหมือนเข้าไปยุ่งหรือว่า ช่วยเขาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราอาจจะแบบว่า มีปัญหาเอง
อืม
คือไพ่ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องของงานกับอุปสรรค มันเป็นเรื่องระหว่างเรากับคนรอบข้างหรือคนที่ทำงานอะไรอย่างนี้มากกว่าที่นิดพบนะคะ
ครับ
โอเคงั้นให้พี่แชมป์ถามก่อนนะคะ
ครับ
นั่งสมาธิดีๆแล้วถามเสร็จแล้วก็จะ
เอาเรื่องงานดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
งานที่จะ หลังที่จะได้ทำน่าจะราบรื่นดีไหมอะไรประมาณเนี้ย
ได้ค่ะลองจับมาหนึ่งใบค่ะ
โอเคครับ
ราบรื่น แล้วก็พี่เป็นคนที่อย่างไพ่ Magician เนี่ยหมายถึงว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีไอเดียมีความสร้างสรรค์คือเป็นคนที่มีโปรเจกต์มีไอเดียเยอะแล้วก็เราสามารถจินตนาการคือถามว่ามันจะสำเร็จไหมมันอยู่ที่ตัวพี่ด้วยคือเราใช้ทักษะความสามารถของเราอะแล้วมันจะราบรื่นแต่ถามว่ามีปัญหาไหมไม่มี
อืม
พี่จะมีเขาเรียกว่าเวลาเกิดปัญหาพี่จะคิดแล้วว่า
อืม
พี่จะทำยังไงขึ้นมาพี่จะใช้ไอเดียของพี่คือเป็นคนที่มีทักษะในการพูดหรือว่ามี คือเป็นคนมีการพูดที่ดี
ครับ
มีไอเดียที่ดีอย่าง infinity ที่อยู่ข้างบนนะคะคือไม่สิ้นสุดอะ เราสามารถ ทำให้มันเป็นอย่างที่เราตั้งใจได้อะค่ะ
อืมก็คือน่าจะดี
ราบรื่นมันอยู่ที่ตัวพี่เลย
โอเคครับ เอาอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะ
ได้
น่าจะเป็นแบบ เรื่องทุกคนก็น่า จะต้องถามนะครับเรื่องเอาเรื่องความรักนะครับ
ได้ ความรักว่า
ว่า อนาคตจะเป็นยังไงแล้วก็แบบ คนที่อยู่ทุกวันนี้มัน
ค่ะ โอเคไหม
ใช่หรือเปล่าแบบ
อ๋อ ความรักระหว่างพี่แชมป์กับแฟนัโอเคจับหนึ่งใบได้เลยค่ะ
คร บ ได้
โอเคนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนกับถ้าเราอยู่ด้วยกันจะเป็นกันเหมือนว่าเป็นคู่ที่เกื้อหนุนกันคือไพ่ Three of Coins เป็นสามเหลี่ยมหมายความว่า คืออยู่ด้วยกันแล้วไม่รู้ว่าทำงานเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่ว่าทั้งคู่อ่ะเหมือนกับคบกันแล้วมันจะทำให้เรามีเงินมากขึ้น
อ๋อ
เหมือนทำด้วยกันก็คือสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดีอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันได้ค่ะ
ครับ โอเคครับ
อีกสักข้อไหมคะหรือว่าไง
เอาเรื่องสุขภาพดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวครับ
จับเลย
สุขภาพ
ช่วงนี้
ครับผม
โอเคสุขภาพไม่มีอะไรเลยเป็นแต่ความรู้สึกเขาเรียกว่า ชอบคิดถึงแต่เรื่องอดีตเหมือนกับว่าเช่นเราเคยผิดพลาดมันเหมือนมีเรื่องที่แบบว่าเราผิดพลาดอะไรในอดีตแล้วเราชอบไปคิดแต่เรื่องนั้นแต่จริงๆแล้วว่าอันนั้นไม่คือไพ่5ถ้วยถ้าสังเกตไพ่จะเห็นว่ามี2ถ้วยที่ล้มไปแต่3ถ้วยนี่ยังอยู่หมายความว่า มันเป็นอะไรที่มันผ่านไปแล้วแต่เรายังชอบไปคิดเรื่องเก่าๆวนไปเวียนมาเป็นเรื่องของความเครียดมากกว่า
ครับ
แต่ว่าเรื่องสุขภาพอื่นๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับระบบ เลือดหรือว่า พวกน้ำเหลืองอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาน่าจะเป็นเรื่องของความเครียดมากกว่า
ครับ
ค่ะ โอเค
โอเคครับ
ค่ะก็เดี๋ยวดวงชะตาของพี่แชมป์นี่ก็บอกไปแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะดูดวงจากทางบ้านกันเดี๋ยวให้พี่แชมป์เรามาดูด้วยกันนะคะ
ครับ
ก็อย่างดวงแรก นะคะมาจากทางบ้านเคสที่1นะคะเป็นเรื่องของคุณดาวคุณดาวเนี่ยอายุ17ปีแล้วก็เหมือนกับว่ามีหนุ่มใหญ่อายุ40กว่าปีเนี่ยก็คือมาชอบแล้วก็คือเหมือนกับว่าเขาก็ให้การศึกษาแล้วก็เหมือนกับว่าอุปถัมภ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอผ่านไปมีลูกได้2เดือนใช่ไหมคะก็ เหมือนกับว่าเขาก็เพิ่งรู้ว่า ตัวเองเนี่ยเป็นภรรยาลับๆของผู้ชายคนนี้นะคะสุดท้ายเนี่ยจนพอมีลูกออกมาแล้วก็คือคลอดลูกเสร็จแล้วก็ ภรรยาคนแรกเนี่ยนะคะก็เหมือนกับว่ามาถึงคอนโดแล้วก็ทำร้ายร่างกายแล้วก็เอาลูกเขาไปคำถามของคุณดาวนั่นก็คือเธอถามว่าคุณดาวมีโอกาสจะได้ลูกคืนหรือไม่หรือว่ามีโอกาสได้พบหน้าลูกคุณดาวอีกหรือไม่นะคะเดี๋ยวนี้จะให้ดูนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ คำตอบก็คือได้คืนนะคะนี่ไม่รู้ว่าลูกคุณดาวนี่เป็นลูกชายหรือเปล่าแต่ถามว่าได้ไหมก็คือได้คืนนะคะก็คือเดี๋ยว ก็คืออีกมาไม่นานก็คือมันจะดีขึ้นนะคะแต่ถามว่า ก็คือเรียกว่าต้องเป็นลูกชายแน่เลยอะคนนี้นะคะโอเคแล้วเดี๋ยวดูข้อที่2นะคะคือคุณดาวถามว่าคุณดาวกับหนุ่มใหญ่คนนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป ก่อนที่นี่จะดูดวงนะคะนี่จะตอบก่อนอย่างนึงว่าถ้าเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันผิดเขาเรียกว่าอะไรนะผิดศีลคือเข้าใจว่าที่เราทำคือเราไม่ได้ตั้งใจแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนเขาว่าไม่ได้รู้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเรารู้แล้วว่าอะไรที่ไม่ดีนิดอยากให้ลองแบบว่าลองพิจารณาเองเนาะนี่จะไม่แนะนำเนาะแต่ว่าถ้าเรายังเขาเรียกว่ารู้แต่เรายังทำต่อไปอย่างเงี้ยก็คือมันจะเป็นกรรมที่เป็นบ่วงต่อไปแล้วไม่จบ ก็เราคุณดาวก็ลองตัดสินใจเอาเองแล้วกันเนาะแต่นี่จะถามแต่นี่จะตอบข้อนี้แล้วกันนะคะว่าคุณดาวกับคนเนี้ยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ นะคะไพ่ใบนี้บอกว่า Six of Cups หมายความว่า คือเรื่องระหว่างคุณดาวกับ หนุ่มใหญ่คนนี้นะคะถามว่าจะจบไหมนี่จะบอกว่าไม่จบ นะเป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องถ้าเราสังเกตจะเห็นเป็นเด็กกับผู้ใหญ่นะเด็กก็หมายถึงคนเก่าหรือว่าคนที่ผ่านมาคนรักอดีตคนรักนี่ไม่รู้ว่าตอนนี้เลิกกันหรือยังหรือว่ายังไงนะคะแต่หมายความว่าจะจบไหมมันก็ไม่จบจะยังไงต่อไปมันอยู่ที่คุณดาวจะคิดว่าคุณดาวจะทำยังไงต่อแล้วกันนะคะโอเคต่อไปข้อที่3นะคะคุณดาวจะพ้นวิบากกรรมกับทางภรรยาของหนุ่มใหญ่หรือไม่นะคะ จะบอกว่าไม่นะคะไพ่ Seven of Swords หมายถึงว่าถ้าเราดูจากไพ่เราจะรู้ว่ามันเป็นเหมือนคนเจ้าเล่ห์อะไรสักอย่างหนึ่งระวัง ถามว่าเรื่องนี้จะจบไหมนี่ว่ามันไม่จบแล้วมันจะมีเรื่องอีกมันจะมีเรื่องเข้ามาอีกนะคะก็ให้ระวังตัวด้วยแล้วก็ให้ระวังอะไรที่แบบว่าที่เราไม่สามารถกำหนดได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่นี่อยากให้ระวังตัวเองแล้วก็อะไรที่ตัดสินใจก็ให้ทำสิ่งที่ถูกแล้วกันนะคะโอเคต่อไปเคสที่1จบไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวเป็นเคสที่2เคสที่2เนี่ยก็คือเป็นผู้ชายนะคะเขาก็บอกว่าชื่อคุณริวนะคะคุณริวนี่ก็คือเหมือนกับว่าตัวเองเคยทำธุรกิจแล้วก็เหมือนกับ มันล่มไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่ล้มจากธุรกิจเก่าตอนนั้นก็คือคบกับแฟนคนหนึ่งด้วยโดยที่แฟนเนี่ยเหมือนกับว่าพอเหมือนกับผู้ชายเนี่ยล้มทางบ้านก็คือกีดกันแต่ว่าทีเนี้ยเขากำลังถามเรื่องนึงว่าธุรกิจใหม่ที่เขาทำเนี่ยจะมีแนวโน้มไปได้ดีและก็ก้าวหน้าไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้จะดูให้ ค่ะก็คือไพ่ Page of Coins นะคะบอกแล้วว่ายังไงธุรกิจนี้ได้เริ่มต้นเก็บเงินแน่นอนแล้วก็เป็นธุรกิจที่ไปได้สวยดูจากไพ่ได้เลยนะคะ ถ้าได้ก็คือจะได้เริ่มเก็บได้เริ่มทำแน่นอนนะคะแล้วก็ข้อที่2นะคะคุณดิวถามว่าเขาสามารถจะจัดการสะสางปัญหาธุรกิจตัวเก่าที่เหมือนกับว่า มีปัญหาได้จบสิ้นไหมเดี๋ยวจะดูให้นะคะ จะบอกว่าไม่จบมันจะมีเรื่องของนี่ไม่รู้ว่าธุรกิจคือถ้าดูจากไฟจากไพ่นะคะไพ่ The Devil นี่มันเหมือนกับว่าเป็นไพ่ของเขาเรียกว่า กิเลสตัณหาการถูกใส่ร้ายการถูกเขาเรียกว่าการถูกเล่นไม่ซื่อทางใดทางหนึ่งนี่ไม่รู้ว่าธุรกิจเก่านี่คือมีปัญหากับหุ้นส่วนหรือเปล่าแต่หมายถึงว่ามันจะยังไม่จบ อาจจะให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับการถูกเขาเรียกว่าการถูกใส่ร้ายหรือว่าการถูก เล่นไม่ซื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ระวังหน่อยนะคะส่วนถ้าไพ่ใบที่3เรื่องของแฟน เนาะแฟนนี่ก็คือเขาถามว่าเขาจะมีโอกาสได้แต่งงานกับแฟนไหมที่ถูกกีดกันจากทางบ้านนะคะ Nine of Wands หมายความว่า ถ้า Wands แปลว่าไม้เท้าไม้เท้าคือเรื่องของการเงินแต่ถ้าดูจากรูปมันคืออึมครึมคือเหมือนกับว่าจริงๆตัวเขาว่าอยากเขาเรียกว่าอยากจะมาอยู่กับแฟนนะเหมือนกับอยากจะให้แฟนอะ เขาเรียกว่าแยกเขาเรียกว่าคือตอนนี้แฟนน่าเหมือนจะน่าจะอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ใช่
ใช่ไหม
ถ้าดูจากไม้เท้าเราจะเห็นว่ามีสองไม้เท้าที่มันแยกออกมาจากแล้วตัวเขาแยกออกมาจากรั้วอันนี้นะคะหมายความว่าเขาอยากจะเหมือนกับว่าให้แฟนกับเขามาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่า มีปัญหาไหมมีปัญหาแน่นอนก็คือยังคือมันไม่สามารถออกมาได้ง่ายๆยังไงเขาก็ต้องมีปัญหา นะคะก็ต้อง อดทน